สวัสดีครับช่างกันบ้านเดื่อครับ นี่เป็นการแห่พระที่บ้านเดื่อ กำลังมา พระต้องเปียกครับ
อัญชลี วันทา อาภิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อาภิวา โมเมนาโถพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธพุทธบูชาธรรมพุทธบูชาสังฆพุทธบูชาอิมัง อัคคีทิคังคัมปุพพังเม กตวาติกปะโกติโยอภิรูปโปมหาปัญโย ปาลิโตปิฎกนะทายาติสลาเนนัตหะ ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังวันเต วิสุขายา ติสลาเนนัตหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะ ญาติโยม เตรียมรับกันก่อน นะ โมอะระหะโตสัมมา ภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สระนังคัจฉโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสีสีมือนี่เป็นมือสันวันนี้วันเศรษฐียังภะคะวันตังอภิสิตุงสักจังอาราธนังกะโลมะสาธุผู้ข้าขอโอกาสอาราธนา พระพุทธรูปเจ้าที่ประดิษฐานในอารามเกตนี้ลงสง เพื่อว่าผงขาทั้งหลายภายในมีพระสงฆ์เป็นเจ้า ภายนอกมี ผู้ใหญ่บ้านอบตพวกได้ทายกอุปสมวิชการหญิงชายเฒ่าแก่ ได้คนป่วยหามายังน้ำเพื่อพุทธาภิเษกเอามาหดสง ผงธุลีที่28พระแก้วเจ้าในวันนี้ผู้ข้าขอโอกาสราธนาลงสงณบัดนี้แด่ก็ข้าเทินสาธุ สาธุ สาธุ นั่งเนี่ยนั่งนั่งนั่ง คนอย่างเดียว
นี่นะครับพิธีสรงน้ำพระของ บ้านเดื่อ มีคนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ปีนี้ไม่ค่อยมาเยอะ พิธีของ
นี่ จะ ขี่รถไก่อะไรมันนับจากเลย ลั่นไปลั่นเลยเนี่ยวัด พญานาคเฮ้ยมึงอย่ามา
ให้พ่อแม่พี่น้องทราบทุกคน ได้เวลาของเฮาเฮ็ดอยู่นี่ โมง 5 โมงลงมาเพียบพร้อมกัน ดอกไม้เส้นคู่มาพร้อมผู้ละอัน ผู้ละคู่น้ำหอมมาพร้อมมาไหว้พระรับ ถ้าพระรับศีลแล้วจะค่อยพดตกเพิ่น จารีตประเพณีของผู้เฮา มนต์พระสงฆ์รดพระพุทธรูปแล้ว แล้วก็มนต์พระสงฆ์นั่ง รดน้ำพระสงฆ์แล้วก็กายก็นั่ง
เกี่ยวลมพี่ป่ะ มึงไปกับแม่งไป
คนก่อน
แก้วใจแก้วเบียร์ เฮ้ยซอยอย่าหดอะไร ดูพอแล้วแก้วเบียร์นะไอ้นี่เก็ตมา
ใครเห็นแว่นตานะครับ เดี๋ยว เอา ไว้ที่เราสรงน้ำอยู่นะครับแว่นตา ใครเก็บได้ก็ขอความกรุณาเอาแว่นตามา ส่งไว้ที่หลวงพ่อที่เราสรงน้ำด้วย มีแม่ตา ขอ เรา ท่านนี้ขอบคุณ นะครับ ครับขอบคุณครับพี่น้องที่มาก็ทยอยเข้ามาทุกคนนะครับ รับศีลรับพรแล้วเราจะโชคดีในวันนี้นะครับพี่น้องมาเดือด พี่น้องที่มีจิตศรัทธาในวันนี้นะครับที่จะร่วมบริจาคให้กับกองทุนของวัดเราขอเชิญข้างบนเลยนะครับ พี่น้องที่มาในวันนี้ที่มีจิตศรัทธา อยากร่วมบริจาคในงานวันสงกรานต์เพื่อ สิริมงคลของตัวเองนะครับ ข้างบนในวัดก็ยังมีนะครับขอเชิญท่านเดิน ขึ้นไปลงชื่อไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
บาปเลยบาป
หัวเราะเสียง
เดี๋ยวมึงบอกคนเมียมึงคน
นิสัยไม่ดี
คนไหนบอกกูก่อน
ญาติพี่น้องมาวันนี้นะครับที่มีจิตศรัทธาเรายังรับ
ฝากผู้คนกดไลค์กดแชร์ช่างกันบ้านเดื่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่มีจิตศรัทธาข้างบนเลยนะครับเชิญเลยนะครับ